จะว่าไปเวลาตั้งคำถามวิจัยดูเหมือนจะง่าย แต่บางทีก็งงๆใช่ไหมคะว่าควรตั้งหรือว่าเขียนแบบไหนดี เพราะว่าการตั้งคำถามวิจัยที่ไม่ดีมันจะมีผลต่อการออกแบบงานวิจัย แล้วก็ผลงานวิจัยที่ได้ออกมาก็อาจจะไม่มีความหมายอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยมีเช็คลิสต์มาให้ตรวจสอบค่ะว่าคำถามวิจัยของเรามันไม่ปังอยู่หรือเปล่า แล้วก็ถ้าจะทำให้ปังปังปังเนี่ยนะคะต้องทำยังไง พร้อมกับยกตัวอย่างโดยละเอียดนะคะ อันแรกเลยค่ะ เราจะดูว่าคำถามวิจัยของเราเนี่ยมันกว้าง หรือว่ากำกวมเกินไปไหมนะคะ มันเคลียร์ มันชัดเจนไหม หรืออาจจะถามตัวเองว่าถ้าเรามองคำถามวิจัยของเราแบบไม่ bias เลยเนี่ย คำถามของเราเนี่ยจะทำให้คนอ่านเข้าใจไหมว่าเราต้องการจะ ศึกษาอะไร หรือว่าตอบคำถามอะไร หรือว่ามีจุดประสงค์การวิจัยว่าจะทำอะไรนะคะ ยกตัวอย่างคำถามวิจัยที่มีความกว้างหรือว่ากำกวมนะคะ อย่างเช่นคำถามว่าเทคโนโลยีมีความสัมพันธ์กับสังคมอย่างไร นะคะ อ่านแล้วก็จะเห็นว่าเป็นคำถามที่กว้างแล้วก็ไม่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อ่านแล้วบอกไม่ถูกเลยว่างานวิจัยจะจับอะไรตรงไหน ต้องการจะทำอะไรอย่างไร รวมถึงมองภาพไม่ออกเลยว่าจะต้องดำเนินการวิจัยยังไง แล้วสุดท้ายผลการวิจัยจะตอบอะไรออกมานะคะ ซึ่ง approach ของวิดีโอนี้นะคะ ก็คือเมื่อ เราเห็นภาพความไม่ปังแล้วเนี่ยนะคะ เวลาจะปรับปรุงแก้ไขเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือ เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์หาจุดที่เป็นปัญหาของคำถามวิจัยเราให้เจอก่อน แล้วจากนั้นเราจะดูแนวทางแก้ไขกันค่ะ ซึ่งสำหรับกรณีของคำถามวิจัยที่กว้างและกำกวมเนี่ย เริ่มแรกเรามาหาจุดที่ไม่ชัดให้เจอก่อนนะคะ โดยความไม่ชัดเนี่ยอาจจะดูได้จาก2สิ่งนี้นะคะ ก็คือ 1 ลองดูซิว่ามันมีคำไหนหรือวลีไหนที่ยังไม่ชัดเจนในคำถามของเรา หรือเป็นคำถามที่ระบุขอบเขตไม่ได้เลย หรือเปิดกว้างเกินไปสำหรับการตีความที่แตกต่างกันนะคะ กับ 2 มีอะไรที่เกี่ยวกับแนวคิด กลุ่มเป้าหมาย สถานที่หรือช่วงเวลาที่สามารถจะเจาะจงลงไปได้มากกว่านี้ไหมนะคะ ซึ่งแนวทางแก้ไขถ้าหากว่าเป็นคำหรือวลีที่ไม่ชัดเจน วิธีการแก้ไขก็คือเริ่มจากกำหนดคำจำกัดความให้เจาะจงลงไปอีกหน่อยนะคะ เช่นแทนที่จะพูดว่าโซเชียลมีเดีย นะคะ ก็ระบุไปเลยว่าจะจับตัวไหน จะเป็น Instagram หรือ X หรือ TikTok นะคะ หรือ แทนที่จะพูดว่าเทคโนโลยีมีผลต่อการศึกษา เราก็อาจจะทำให้มัน ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้แคบขึ้น โดยการเปลี่ยนจากเทคโนโลยีไปเลยว่าเป็น virtual reality นะคะ หรือคำว่าการศึกษาที่มันกว้างก็เปลี่ยนเป็นผลการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือแทนที่จะพูดกว้างๆ แล้วก็ไม่ชัดว่า ผลกระทบอย่างเงี้ยนะคะ ผลกระทบต่อ เราก็พูดไปเลยว่าผลกระทบต่อความนับถือตัวเอง คือระบุว่าเป็นผลกระทบด้านไหนอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ และถ้าปัญหา ของความกว้างและความกำกวมของเราเนี่ยมันอยู่ที่แนวคิด หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่มันไม่ชัด สถานที่หรือเวลาที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะแก้ปัญหาโดยการระบุ กลุ่มเป้าหมายไปเลยให้ชัดอย่างเช่น แทนที่จะใช้คำว่าประชาชนเนาะซึ่งมันกว้าง เราก็อาจจะระบุไปเลยว่ากลุ่มผู้ใหญ่ตอนต้นที่มีอายุ 18-25 ปี นะคะ รวมทั้งอาจจะกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าพารามิเตอร์ตัวไหนที่เราสนใจนะอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ทั่วไปของชุมชนนี้เราก็อาจจะระบุไปเลยว่าเป็นช่วงทศวรรษที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะของชุมชนไหนนะระบุ ขอบเขตพารามิเตอร์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเมื่อแก้ไขแล้วก็จะสามารถตั้งคำถามวิจัยเนาะได้หลายแบบอะค่ะเมื่อเราลงลึกลงไปอะเนาะเราระบุ คำจำกัดความอะไรต่างๆมันจะได้คำถามวิจัยที่ชัดมากขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจอะไรแต่ว่าสมมุติว่าในที่นี้ เราระบุความชัดเจนลงไปว่าเทคโนโลยีที่ว่าของเรานั้นคือการใช้สมาร์ทโฟนนะคะและ ผลกระทบต่อสังคมอะไรเนี่ยเราก็หมายถึงระบุไปเลยว่าเป็นการปฏิสัมพันธ์แบบ face to face รวมถึงระบุด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจคือผู้ใหญ่ตอนต้นที่มีอายุ 18-25 ปี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะคำถามวิจัยที่ไม่ปังอาจจะเป็นเพราะว่ามันซับซ้อนเกินไป นะคะลองอ่านดูสิคะว่าคำถามวิจัยเนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่าที่มันจะตอบได้ในงานวิจัยเดียวหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างเช่น คำถามวิจัยว่าปัจจัยด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของชุมชนชายฝั่งและวิธีการรับมือที่ดีที่สุดของชุมชนควรเป็นอย่างไร แน่นอนค่ะคำถามวิจัยนี้มีความสำคัญแน่ๆแต่ว่าคำถามนี้มันทั้งกว้างทั้งซับซ้อนค่ะเกินกว่าที่เราจะตอบคำถามได้ภายในงานวิจัยเดียวเนาะ เพราะฉะนั้น เราต้องมาดูค่ะว่าวิเคราะห์ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะมาดูซิว่าปัญหาอยู่ที่ตัวแปรมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ขอบเขตกว้างเกินไปหรือเปล่าทั้งทางด้านภูมิศาสตร์ด้านช่วงเวลานะคะหรือว่าด้านแนวคิดเนาะกว้างไปไหมหรือในคำถามของเราเนี่ยมีคำถามหลายๆคำถามซ้อนกันอยู่ในคำถามเดียวกันหรือเปล่านะคะ พอเราเริ่มวิเคราะห์ได้แล้วว่าปัญหาอยู่ตรงไหนคราวนี้เราก็ มาลดความซับซ้อนกันด้วยแนวทางแก้ปัญหานะคะโดย อันดับแรกเลยนะคะถ้ามันซ้อนๆกันอยู่หลายคำถามนะ หรือมีหลายตัวแปรเราลองแยกมันออกมาเป็นข้อย่อยๆนะคะหรือว่าทำให้มันเล็กลงได้ไหมนะคะซึ่ง ข้อย่อยเหล่านี้บางที แยกออกมาแล้วเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งอาจจะเป็น ปัญหาวิจัยที่เหมาะที่ควรจะหยิบมาทำก็ได้แล้วก็สามารถทำได้สำเร็จในเวลาที่เรามีอยู่นั้นด้วยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า2ก็คือ กำหนดขอบเขตที่จะโฟกัสให้แคบลงด้วย นะโดยการเลือกประเด็นที่จะโฟกัสออกมาเป็นประเด็นเดียวที่ใหญ่พอที่จะเป็นงานวิจัยแล้วก็สามารถตอบคำถามวิจัยนั้นได้นะคะ หรือว่า3ลองกำหนดสโคปด้านเวลา ด้านภูมิศาสตร์หรือว่าด้านประชากรเนี่ยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนาะเพื่อจะได้ลดความซับซ้อนลงนะกำหนดสโคปลงมาให้มันแคบลงเนาะให้มัน ชัดไปเลยว่าจะสนใจกลุ่มไหนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรืออะไรยังไงนะคะหรือว่า ถ้ามีคำถามย่อยที่น่าสนใจเนี่ยพอเราแยกออกมาเนี่ยมีหลายคำถามที่น่าสนใจแล้วแต่ละคำถามเนี่ยก็ใหญ่พอที่จะเป็นงานวิจัยได้โดยลำพังอย่างเงี้ยถ้าเผอิญแยกแล้วก็ยังมีคำถามน่าสนใจหลายคำถามไม่รู้จะเลือกอันไหนอีกอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เราเรียงลำดับคำถามตามความสำคัญของมันก่อนแล้วก็อาจจะเลือกประเด็นที่สำคัญที่สุดมาเป็นประเด็นวิจัยเพียงเรื่องเดียวพอนะคะทั้งนี้ก็เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการค้นคว้าหรือวิจัยได้ด้วยวิธีวิจัยที่สมเหตุสมผลในเวลาที่เหมาะสม หรือด้วยการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ที่เป็นไปได้จริงในเวลาที่กำหนดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อแก้ไขแล้วนะคะจากคำถามที่เรามีตัวแปรเยอะแล้วก็มีคำถามซ้อนกันหลายคำถามเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้ลด ขนาดลงมานะคะลดความซับซ้อนลงมาเหลือประเด็นที่มัน ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือเราจะศึกษาแค่ชุมชนประมงชายฝั่งขนาดเล็กในพื้นที่หนึ่งนะพื้นที่ A เนี่ยและเราก็จะศึกษาแค่เฉพาะผลกระทบทางเศรษฐกิจที่สำคัญ จากการเพิ่มสูงขึ้นของน้ำทะเลด้วยนะเราไม่ได้เหมารวมหมดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ของ ชายฝั่งที่เกิดจากโลกร้อนอะไรที่มันเยอะแยะหลายอย่างนะเราโฟกัสแค่อย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูซิว่าคำถามเรายังไม่ปังเนี่ย เพราะว่าคำถามวิจัยของเราเนี่ยมันก็ง่ายเกินไปหรือเปล่า ประมาณว่าคำถามนี้สามารถตอบได้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่ โดยไม่มีความลึกในการหาคำตอบ หรือแบบตอบได้เลย โดยไม่ต้องมีกระบวนการวิจัยอย่างนี้ก็เรียกว่าง่ายเกินไปก็ไม่คู่ควรที่จะต้องทำวิจัยอย่างเงี้ยนะคะ เช่น คำถามวิจัยถามว่า เพศเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะไหมอยากรู้ว่าเพศชายเพศหญิงเนี่ย มีส่วนร่วมต่างกันไหมนะคะ ก็จะเห็นว่าคำถามนี้มันก็ too simple ใช่ไหมคะ too simple คือมันก็เรียบง่ายธรรมดาเกินไปอ่ะประมาณว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์ก่อนค่ะว่ามันง่ายเนี่ยเพราะอะไรนะหนึ่งคือตัวแปรมันง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่มีอะไรที่จะแบบควรให้การค้นหาเลยไหมมันธรรมดาเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันมีคำตอบชัดเจนอยู่แล้วแบบรู้กันโดยทั่วไปแล้วหรือเพียงแค่ search ก็หาคำตอบเจอแล้วอย่างเงี้ยนะคะ หรือ คำถามมันจำกัดตัวเองเกินไปไหมทำให้การวิจัยเนี่ยอาจจะไม่ได้แง่มุมพิเศษใหม่ๆอะไรหรือว่าไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรไหม นะคะ พอรู้แล้วว่ามันง่ายตรงไหนคราวนี้เราก็มาปรับปรุงมันให้สมคุณค่ามากขึ้นด้วยวิธีต่อไปนี้นะคะก็คือ 1 ลองทำให้มันลึกขึ้นได้ไหมนะคะคือแทนที่จะถาม คำถามแค่ว่าอะไร ง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะอาจจะถามให้มันลึกขึ้นเป็นในเชิงของการหาสาเหตุหรือกระบวนการ หรือผลที่เกี่ยวข้องตามมาที่มันเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือแทนที่จะมองตัวแปรเดียวเดี่ยวๆเนี่ยเราอาจจะค้นหาความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆโดยมองในเชิงของ cause effect หรือ correlation หรือ comparison แทนบ้างดีไหมนะคะ หรืออาจจะตั้งคำถามกับสมมุติฐานเดิมที่มีอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมองทางเลือกใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีคนพิจารณานะคะหรือว่า ขยายขอบเขตให้มองด้านอื่นที่กว้างขึ้นเช่นอาจจะมองด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมที่จะมีผลกระทบต่อหัวข้อของเราอย่างเงี้ยนะคะมองให้มัน กว้างขึ้น แทนที่จะ simple จนเกินไปอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเติมกรณีศึกษาหรือกลุ่มประชากรเฉพาะตรงไหนที่มันมี uniqueness ที่น่าสนใจลงไป เพื่อที่ทำให้งานของเราเนี่ยมันดูมีคุณค่ามีความหมายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ดูธรรมดาจนเกินไปนะคะ ดังนั้นจากหัวข้อเดิมที่มีตัวแปรเดียวเดี่ยวๆนะคะ เราก็จะปรับปรุงเป็น ปัจจัยส่วนบุคคลและการรับรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีผลต่อพฤติกรรมการจัดการขยะของชุมชนริมน้ำในเขตพื้นที่ A อย่างไรนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้ คำถามวิจัยของเรามันไม่ง่ายเกินไปไม่ too simple เกินไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มาดูสิคะว่าลักษณะคำถามวิจัยของเราตอนนี้นะคะ มันไม่ปังเพราะว่ามันเป็นคำถามวิจัยที่เหมือนบ่งชี้คำตอบอยู่ในตัว หรือว่าแสดงให้เห็นถึงความคิดเห็นของผู้วิจัยในคำถามเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ปังแน่นะคะ ตัวอย่างคำถามวิจัยเช่น ทำไมอาหารที่ดัดแปลงพันธุกรรมจึงส่งผลเสียต่อสุขภาพของมนุษย์ เห็นไหมคะว่าคำถามนี้เนี่ยมันบ่งชี้ ว่าผู้วิจัยเนี่ย เหมือนกับมี bias อะไรเล็กๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเน้นแล้วว่าเป็นผลเสีย แปลว่าเขาจะไม่สนใจผลด้านอื่น นั่นคือความ bias ถูกไหมคะ หรือว่า มันเป็นการบ่งชี้อยู่แล้วว่าอ๋ออาหารเนี้ยมันต้องส่งผลเสียแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ย ถือว่าในทางวิชาการถือว่า ไม่เปิดกว้างนะคะ ไม่ เป็นกลางเพียงพอนะคะ แล้วก็มีความอคติอยู่ในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีปรับแก้ก็จะต้องเริ่มจาก ต้องหาก่อนใช่ไหมคะว่าตรงไหนในคำถามวิจัยที่มันส่อความ bias นะคะ มันเป็นที่ภาษาที่เราใช้ไหมว่าคำถามของเรามันมีคำไหนที่สื่อให้เห็นว่าเราตัดสินสถานการณ์นะหรือภาษาที่บ่งบอกว่าเราอยู่ข้างไหนเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะคะ ตัดสินใจเลือกข้างทั้งที่มีหลายสิ่งให้เรา explore ให้ครบก่อนที่จะฟันธงอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราฟันธงไปแล้วหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ หรือว่า จากสมมุติฐานในคำถามวิจัยของเราเนี่ย สมมุติฐานของเราดูมีการ คาดคั้นไม่ใช่คาดเดากะเกณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าคำตอบน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคำถามวิจัยของเราเนี่ยมันฟันธงในแง่มุมเดียวโดยไม่ พิจารณาแนวความคิดอื่นๆที่อาจจะแตกต่างจากความคิดของเราไหมนะคะ เมื่อทราบปัญหาแล้วเราก็จะมาลงมือแก้ไขกัน แก้ไขยังไงก็คือ ลองดูค่ะคำไหนภาษาตรงไหนที่มันมีความอคติเนาะให้เราปรับคำนั้นตัดออกไปค่ะแล้วใช้ภาษาที่เป็นกลางแทน นะคะ เลือกคำที่มันไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกหรือแสดงการเลือกข้างนะที่มันจะยืนอยู่ตรงกลางนะคะ ใส่เข้าไปแทนเนาะ รวมถึงอาจจะตั้งคำถามให้เปิดกว้างนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นคำถามที่นำไปสู่คำตอบใดคำตอบหนึ่งตั้งแต่แรกเหมือนเมื่อกี้ตัวอย่างของเราอย่างเงี้ย เราก็ควรปรับภาษาและคำเหล่านั้นให้มันเป็นการเปิดโอกาสให้มีการแสวงหาคำตอบ หรือความเป็นไปได้ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คำถามของเราควรจะเน้นที่การสำรวจความคิดที่หลากหลายต่างๆ ไม่ใช่พิสูจน์ความคิดใดความคิดหนึ่งที่มีอยู่ในใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปรับแล้วนะคะคำถามของเราเมื่อกี้ที่เคย bias อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นคำถามก็จะเป็นอาหารที่ดัดแปลงพันธุกรรมมีประโยชน์และโทษต่อสุขภาพของมนุษย์อย่างไรบ้าง ซึ่งเปิดโอกาสให้เรา explore หัวข้อนี้ในทุกๆด้านมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ ลักษณะคำถามวิจัยที่ไม่ปังอันสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นคำถามวิจัยที่ไม่ original คือไม่มีอะไรใหม่หรือประมาณว่า อ่านดูแล้วมันไม่ว้าวอ่ะมันไม่น่าสนใจ หรือมันไม่ค่อยเกี่ยวกับสถานการณ์ความสำคัญ หรือทิศทางอะไร คือพูดง่ายๆ คือเหมือนกับแบบอ่านแล้วก็ไม่สนใจที่จะอยากรู้คำตอบค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำถามที่ถามว่าผลของวิดีโอเกมที่มีต่อเด็กคืออะไร อันนี้คือ มันเป็นคำถามที่มันไม่ค่อยใหม่เนาะ เพราะว่า อาจจะมีงานศึกษาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าคำถามนี้มันมีปัญหาตรงไหนบ้างนะ ก็คือ ปัญหาที่ อ่านคำถามวิจัยนี้แล้วรู้สึกก็คือแบบคำถามนี้มันดูแล้วว่า มันน่าจะมีคนทำไปเยอะแล้วอะค่ะ คือเคยได้ยินบ่อยแล้ว หรือว่าเคยเห็นคำถามแบบนี้หรือคล้ายคลึงแบบนี้ในงานอื่นๆมากมายมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะนักศึกษาต้องลองคิดนะคะว่าถ้าเวลาเราสอบเนี่ยแล้ว กรรมการสอบเขามาอ่านงานของเราเนี่ย คือกรรมการสอบเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญใน field ที่เราจะทำถูกไหม เขาก็ต้องเคยเห็นปัญหาแบบนี้มาเยอะแล้ว เพราะนั้นถ้าเราไม่ จับประเด็นอะไรที่มันสามารถจะว้าวกรรมการได้เงี้ยเขาก็จะไม่รู้สึกว่างานของเรามันน่าสนใจอยากสนับสนุนให้ทำจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคำถามที่เดาได้เลยว่าจะมีงานวิจัยอยู่แล้ว นะคะ หรือ ขาดมุมมองที่แบบพออ่านคำถามวิจัยแล้วก็แบบแล้วไงอะแบบนี้นะคะ คือเป็นคำถามที่ไม่ได้เติมเต็มช่องว่างหรือท้าทายมุมมองอะไรใหม่ๆแบบนี้นะ ถ้าคำถามวิจัยของเรามีปัญหาแบบนี้ก็ต้องหาทางแก้ไขค่ะ ซึ่งแนวทางแก้ไขก็คือเราต้อง train ตัวเองให้ลองมองปัญหานั้นคำถามวิจัยเมื่อกี้ลองมองมุมใหม่ๆ ด้วยเลนส์ใหม่ หรือใช้วิธีใหม่ดู หรือ หา gap ที่น่าสนใจที่เป็นคำตอบที่ยังไม่ลงรอย หรือยังไม่มีข้อสรุป หรือยังไม่มีใครตอบได้ดูนะคะ หรืออาจจะเอา field ของเราเนี่ยไปเชื่อมโยงหรือบูรณาการกับ field อื่น ๆ หรือบริบทใหม่ ๆ ดูนะคะ หรือว่า จับประเด็นที่อยู่ในความสนใจในปัจจุบันมาเชื่อมโยงเนาะ หรืออาจจะหาอะไรที่มันสามารถสะท้อน passion ในตัวเราที่มันพิเศษ แล้วก็ทำให้ประเด็นคำถามวิจัยนี้น่าสนใจขึ้นมาเลย นะคะ ลองไปดูว่าเราปรับคำถามวิจัยเนี่ยตัวอย่างเป็นยังไงนะ คำถามที่ปรับแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าจากเดิมเนี่ยเราพูดกว้างๆ แล้วก็ ไม่มีอะไรใหม่ใช่ไหมเรื่องวิดีโอเกมใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นว่าการเล่นเกมออนไลน์เนี่ยมีผลต่อเด็กเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นผลต่อการพัฒนาทักษะการร่วมมือกันแก้ปัญหาในเด็กช่วงก่อนเข้าวัยรุ่นเนาะ ที่มีอาการออทิสติกสเปกตรัมอย่างไรเห็นไหมคะเราอาจจะเผอิญมี passion อยู่กับเด็กกลุ่มนี้นะคะแล้วว่าเราก็สนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษก็จะเห็นว่า ถ้าเรา มองในหลาย ๆ ด้านตามคำแนะนำแนวทางแก้ปัญหาเมื่อกี้นี้นะคะ หา gaps อื่น หรือว่าเอา field เราไปบูรณาการกับ field อื่น หรือจับประเด็นที่อยู่ในความสนใจปัจจุบัน หรืออะไรที่เป็น passion พิเศษ unique เนี้ยมันก็จะทำให้งานของเราดูมีความเป็น originality หรือว่ามีความใหม่ มีความว้าวมากยิ่งขึ้นเงี้ยนะคะ มันจะดูว่า เอองานวิจัยนี้น่าทำแฮะ เนาะน่าสนใจว่าเด็กที่มีอาการแบบนี้นะคะ มันมีผลยังไงไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่แง่มุมนี้แง่มุมเดียวใช่ไหมอาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมา เราอาจจะมีประเด็นอื่น หรือคำถามวิจัยอาจจะต่างออกไปเลย ตามลักษณะ field ของเรา หรือ field ที่เราเอามาบูรณาการหรือ gap ที่เราไปหามาเจอหรือ passion ที่อยู่ในตัวของเรานะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยตั้งคำถามวิจัยที่ปังปังปังได้มากขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการปรับคำถามวิจัยอย่างละเอียดกันไปแล้วนะคะ ก็หวังว่านักศึกษาจะได้ประโยชน์มาก ๆ จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามไว้ดูว่าคลิปต่อไปอาจารย์จะเอาอะไรมาแบ่งปันกันอีก ก็ขอให้สนุกกับการทำวิจัยนะคะ